ปู่ซ่าบ้าพลังที่มันจะมีฉากหนึ่งที่บ้านครับ แล้วก็ผูกกับลูกโป่งเต็มไปหมดเลย จนกระทั่งบ้านนั้นน่ะลอยได้ เรามาดูกันครับว่าต้องใช้ลูกโป่งกี่อันครับ ถึงจะทำให้บ้านที่มีน้ำหนัก 50 ตันลอยขึ้นฟ้านั่นเองครับ ลูกโป่งหนึ่งลูกครับลูกโป่งหนึ่งลูกที่บรรจุแก๊สฮีเลียม ลูกโป่งหนึ่งลูกเนี่ยสามารถยกน้ำหนักได้นะฮะยกน้ำหนักได้เท่ากับ 14 กรัม โอ้ 14 กรัม และเทียบกับ 50 ตัน ในทางฟิสิกส์ครับ ถ้าน้องอยากจะยกสิ่งของใดๆขึ้น น้องต้องออกแรงขึ้นให้มากกว่าลง วัตถุนั้นจะเริ่มลอยขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นน้องก็แค่เทียบว่าลูกโป่งหนึ่งลูกที่รับน้ำหนักได้ 14 กรัม จะต้องใช้กี่ลูกครับ ในการยกบ้านที่หนัก 50 ตันได้ ที่คำนวณมาให้น้องเรียบร้อยแล้วครับ ต้องใช้ลูกโป่งทั้งหมด
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ
อ่ะพอแล้วน้องพี่ใส่ไม่ไหวแล้วน้องไปวาดต่อเองแล้วกัน แต่พี่คำนวณไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ต้องใส่ลูกโป่งทั้งหมด 3.5 ล้านใบครับ ถึงจะยกบ้านหลังนี้ขึ้นได้ โอ้เหนื่อยเลยนะฮะใครทำได้แล้วส่งคลิปมาให้พี่ดูด้วยนะครับ